โอ้ย วาสนาพี่นี่สิ้น สิพินนา สั่งผู้สาวขาวนวลนวล เอ้ยเอ้ยเอ้ยนอม เอาล่ะบัดนี้เมื่อแต่ลำทางสันหันลงมาทางลองเมื่อแต่ลำลองแล้วสีลำเกี่ยวเบิ่งก่อนหน้า นี่ล่ะน้อแม่เปิ้นจังว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกันเทื่อหนึ่งบัดหาเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวบัดนี้พี่สิเกี่ยวโง่ใส่เบ็ดตะเล็ดถ้าค่อยฟังเอาเม็ดเบิ่งเด้อลุงป่าบัดนี้มาเห็นน้องนวลละอองสู้พี่ตั้งแต่ข้าวก่อนกี่ไปลีมันอยู่ใส หรือน้องได้มีลูกผัวส้มจนว่านมตกค้อนอ่อนป่านดังมาหรือนางหล่าป่าผัวมาใหม่หรือเขาไล่ละทิม ป่านางน้องจังอยู่คอยเดือนสามคอยแต่พี่จากกับนางไปคนทาง คนทิศเพื่อหาลำลองตั้งแต่สาวนางน้องพ่วมจีขึ้นไม่ไผบ่ท่านต่อยตองนางน้องกาติงตึงพานางเอ้ย เดี๋ยวนี้เฮ็ดพึ่งวึ่งท้ายตึงเงือกโตป้าตีโทนอนายสังไงไว้ป่านนี้เสียดายเด่น เสียดายเด้ความเฮาเบานำกันย่านมันเก่าไปเห็นเขาผู้โกจะไล่อายผู้เก่าหลังเก้าสี่ห้างสิบสี่ห้างให้น้องคิดเบิ่งครั้งแต่ก่อนตอนหลังเด้อนางเด้อขั้นสิฟังความเขาให้เรามาแต่ตอนต้น บอนได้สนละวนยุ่งตนไส้ล้ำก็ได้ว่ากาลุณาให้อายดีให้สิรับเองอย่าได้เก่งเด้อน้องมองใจบอนได้แน่บอกซาแม่แต่อยู่นี่พ่อให้พี่ได้จื้อจำพานางเอ้ย ถึงแม่นพี่ซอกซ้ำตระกูลตำเกเร อย่าได้พี่ไรป่าจองเวรลำใหม่ถึงแม่นตายกะสีขอเป็นหนีแสนพันปีพี่บ่นายเกิดมาเปลี่ยนคนไส้พี่กะหวังต่อเจ้าเสียวน้องผู้เดียวบ่ได้คิดหลอกเลี้ยวใจซื่อถือจริงมีแต่ลิงและมองส่องน้ำแรงเศร้า ย่านเดนอย่านแต่เขามาแย่งเสียแห้งพี่คิดต่อแนวตัวลูกบ่ลอทุกกะทุกอีกซ้ำลำได้กะบ่หลายพะนางเอ้ย สุดละบักอ้ายขั้นบอกูหน้าเมื่อปัญญาหัวคิดสีนางสงคือบาขั้นบ่สงสารหน้าพี่ขอจ๋าเว้าต่อพี่สิขอสั่งน้องอภัยอายแม่แน่เด้ออย่าได้เซ่อเห็นตั้งแต่คนรวยไผสิมาเปลี่ยนผัวสัวดีหรือหายให้มันสมน้ำไส้อย่าหาเอาคนเหรียญการพนันลักลูหาคู่ให้ถือต้องเกินอายกะจังเอาการปากเว้ามารยาทจันยาจะได้หาคนเลวให้เลือนพีธนาอายบอนใดไส้มาหนีล่ำกันให้มันมวนสมควรเด้อพี่น้องมาล่ำลอง เข้าใส่กันนวลใน เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อม นี่แหละเจ้าผู้เสื้อซาสร้างตระกูลใหญ่ไพศาลจากกันนานหลายปีพี่บ่ไหลลืมน้องแม่นสิไปลำลองเมืองไก่ไทยลุม คิดฮอดเจ้าอุ่ม สุ่มของอายอยู่บ่ไหว ปีก่อนอายไปลำอยู่เสียงแตงท้าวว่านงนางแพงเขาแต่งไปนอนซืนนอนให้เขาดึงทืนเมื่อขึ้นจนว่าจอยไปเป็นเมียเมียหน่อยเขาใดเป็นสีขึ้นออกจากหันพี่ก็ขึ้นไปล่ำอยู่เวียงจันทน์พักอยู่สองสามวันได้ข่าวข่าวนางนองว่านางหนีเมื่อห้องเมืองไก่ไทยลางหนีไปเปลี่ยนแม่จางจนหิมกวงลวงดีข่าวหมอลำผู้นี้เอาฝรั่งอังกฤษจนพี่นอน ตะแคงคิดขอบว่าเสียดายน้องจนพี่กลับมาห้องอุบลคนยังซา ว่าน้องหาสายกลน้ำซองแม่และบาเที่ยวกินยาฮีโร่พร้อมโซ่จนว่าจอยแม่นบ่แม่บักหน่อยหรือเขาเบาซากันให้น้องนั่นบอกพี่มาซาพี่สิพาไปปัวหัวกะตำมันถอนเฮาไปนอนในมุงนำกันอยู่คือเก่า ฟังเสียงหอบเสียงเศร้าคือจังเจ็บป่วยไข่เอานางไว้ แน่พี่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อมเอาเต้ยมาแค่เท่าบัดนี้ โอ้ยนางเอ้ยขนางเอ้ยสาวล่าพี่เอ้ยนางนองขั้นมองพี่เจ้าเห็นหน้าเข้ามาก็ยิ้มแป้นแวนหรือแม่นแฟนเพื่อนบ่หรือแม่นสู่เจ้าผู้ใดจังว่าตู ลูลูเจ้าเสี่ยวผัวคู่บ่หรือเสี่ยวขันเจ้านักแอวขันได้ผัวไม่เลวอย่าลืมอายผู้แอวลำขั้นลูกสาวกกนั่นแม่เจ้าคาดข้าหลายขั้นแม่ลูกสาวป่ายแม่เจ้าคาดข้ากวงอุ้ยสร้างสี่คุ้ยสามผู้เพิ่นมี เงินหมื่นย่อนางหนอจังสีแก่นผู้เพิ่นมีเงินแสนย่อนางหนอจังสีขึ้นผู้ทุกทุกคือจังคนผู้จนจนนี่สนอจังอ้ายสิย่อขึ้นแม่นวังใด เอานานี่แสนนานเอานานี่แสนนานบุญสมภารที่ได้มาเห็นจิตใจพิมพ์ไม่โอนเอ็นจิตใจพิมพ์ไม่โอนเอ็นเหมือนดั่งจันเพ็ญนี่สวยอาถามยิ้มหน่อยให้ถามได้ไหมเธอ พี่นี่มาเจอเอาพี่นี่มาเจอหัวอกละเมอแทบไม่ไหวยิ่งมองก็ยิ่งจนใจมองไกลมองไกลพี่ก็ไม่เบื่อนี่สวยเอาเหลือดาราไทย ท่านพี่ชายใดจริงจังนั้นเจ้าทุกทาพี่ปาถนาแต่น้องบ่ไม้สอนเพิ่นผู้ใดนั่นนาน้องนาพี่นวลนาละนวลพี่นวลนาฮักกันมาว่าสิได้ก็บ่ได้พี่เลี้ยงหมูไว้ถ้าเจ๊กแท้แท้บ่เลียวบ่แลก็ตามเจ้า หยุดพูดคำนี้คุณเอ๋ยหยุดพูดคำนี้คุณเอ๋ยหยุดพูดเสียเลยมันเก่าแล้วคุณจะร้องเหมือนแมวจะร้องแจวก็ไม่มีวันพี่ไม่มีไฟฝันทุกคืนทุกวันพี่มองดูได้ยินทุกมุมประตูดังแววของหูสัดเต็มดังดังแววของหูสัดเต็มดัง ผู้หญิงสามัยทุกวันผู้หญิงสามัยทุกวันขืนพอพันให้ล่ำลึกก่อนจะรักทำไมไม่นึกไกลต่ำละตึกแล้วก็ไม่มีบันเห็นน้องเป็นสีกระดอตัน คืนพัวพันผู้หญิงทุกวันมีใช่กล่าวหาละก่อนสีพัญญาจะกล่าวข้อหาก็ช้าไปหญิงจะอยู่ที่ไหนพี่ไม่สนใจและเกี่ยวข้องลาก่อนนะแม่รูปทองเธอมีเจ้าของประจำวัน ขันยิ่งเจ้ายิ่งนั่นยิ่งมีนั่นเจ้าลอยทายิ่งแบบเตยพม่าแนวนั้นแม่นบอดีนั่นนาน้องนาพี่นวลนาละนวลพี่นวลนาหางตาเจ้าซักไทยใน หางตาเจ้าซักไทยในขอเล่นไพ่แน่เด้อคนกูพอเสียให้โลมาหลายแล้ว เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีกันเถิดนายกแขนดูนาฬิกายกแขนดูนาฬิกาคันบอกเวลาไว้หยุดก่อนคอละจรจำทีจังวันนี้ไก่เว้นขั้นจำเป็นจำใจจำห่างบ่อยากพาดภาคข้างเวลาหน้าแม่นห่างกันบ่อยากไก่ดีดีอยากอยู่ห่วมแม่นน้ำกันแต่ว่าเวียนโอ้ยลำพันสี่ห่างไล่จะไกลเวียนอยากเห็นโตแม่เวียนดีมันเปลี่ยนโตจังใดนอหรือแม่นโต จังหอยหรือแม่นห้อยจังสร้างพ่ออยากไปเที่ยวจ้างนายพันปืนเพิ่นมาไหลพ่ออยากไปนี่ละแม่นเที่ยวจ้างนายพันหนาเพิ่นไล่ยิ่งนั่นนาน้องนาพี่นวลนาละนวลพี่นวลนามันสมพ่อควรกระบวนเตยกระบวนเตย ขอบคุณครับ